สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีแม็กแวลูและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย สิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา Max Air คิดถึงปั๊มลมคิดถึง Max Air ช่วง Happy Trip Happy Tour ความสุขอย่างนี้จะกลับมาอีกครั้งกับทริปเที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายกับเฮียซงเล่งหงจะพาไปเที่ยวเจาะลึกกันถึงหกเมืองดังเมืองซีอานเจิ้งโจวไคฟงเส้าหลินลั่วหยางและต้าหมิงกงหกวันห้าคืนเราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับสถานที่จริงบรรยากาศจริงกับหลากหลายสถานที่ที่โด่งดังในตำนานจีนไม่ว่าจะเป็นศาลไคฟงของท่านเปาบุญจิ้นบุรุษแห่งความเที่ยงธรรมชมห้องพิพากษาคดีต่างๆของท่านรวมถึงเครื่องประหารหัวสุนัขหัวเสือและหัวมังกรและไปเที่ยวกันต่อที่วัดเส้าหลินกับตำนานกังฟูศิลปะการป้องกันตัวของจีนและความอลังการของสถานที่สำคัญที่สุดของเมืองซีอานกับกองทัพทหารดินเผาของกษัตริย์ฉินซีที่ได้รับการประกาศรับรองจากองค์กรยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกและอีกมากมายในหกเมืองดังและนอกจากนั้นครับจะพาไปชิมอาหารจานเด็ดนั่นก็คือเมนูเกี๊ยวของเมืองซีอานครับรสชาติและหน้าตาจะเป็นยังไงผมว่าพวกเราไปหาคำตอบกับกินเที่ยว Around the World on Tour กับเฮียซงเล่งหงที่เมืองซีอานกันครับ สนับสนุนการเดินทางโดย
Gentleman.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายที่เฮียซงเล่งหงดื่มเป็นประจำและอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมหาซื้อดื่มกันนะครับหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี ถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับงานโต๊ะแชร์งานวันเกิดหรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองพร้อมบริการครับโทรไปสำรองที่นั่งได้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า ช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยต่อกับพี่ปีเตอร์นะครับว่าฝันของพี่ปีเตอร์เนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับอยากจะให้ฝันของพี่เกี่ยวกับร้านตัดผมเอื้ออาทรเนี่ยฝันไว้ยังไงบ้างพี่
ก็ฝันว่าถ้าตลาดตรงนี้อยู่ไปเรื่อยๆก็จะทำอยู่ที่นี่นะฮะก็จะตัดเอื้ออาทรไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าเขาคืนตลาดอะไรเงี้ยก็จะไปหาตึกหรือร้านแบบถาวรอะไรทำเอื้ออาทรแบบนี้ต่อไปนะฮะ
โอ้โห ผมว่านะพี่ปีเตอร์ทำไปเถอะวันหนึ่งถ้าบอกว่าพี่ปีเตอร์ย้ายร้านนะ
ฮะ
สื่อมวลชนต่างๆรู้นะเดี๋ยวก็ไปลงข่าวนิดเดียวเจ้าของที่ใจดีๆเยอะแยะตามตลาดต่างๆเขาเชิญพี่ไปอยู่เลยเพราะว่าอะไรพี่ทำสิ่งดีไงมีแต่คนสนับสนุนแน่นอนที่สำคัญพี่ปีเตอร์ผมอยากจะให้ท่านท่านผู้ชมนะที่ชมรายการวันนี้
ฮะ ขอบคุณนะ ฮะ
อยากจะถามแทนท่านผู้ชมหน่อยเถอะพี่ปีเตอร์ครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการในวันนี้นะ
ฮะ
ชอบในแนวคิดเปิดร้านตัดผมเอื้ออาทรแบบพี่ปีเตอร์เนี่ยจะเอาไปเปิดแบบพี่บ้างห่วงวิชาไหมพี่
ไม่ฮะจะเป็นอยากสนับสนุนมากกว่านะฮะมาสอบถามอะไรได้ฮะเพราะว่าช่างที่ร้านพี่ปีเตอร์ก็ให้เขาแยกไปเปิดที่ฝั่งเจ้าพ่อหลักเมือง
อ่า
นะฮะคือคือแยกออกไปตรงนั้นฮะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นตลาดอ้อม แล้วลูกค้าที่ร้านเยอะมากก็เลยให้ช่างที่ร้านนี่แบ่งไปตรงนั้นฮะ
อืม โอ้โหพี่ปีเตอร์ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมว่าท่านผู้ชมคงอยากรู้แล้วว่าร้านของพี่ปีเตอร์ตั้งอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่ตลาดมืดคลองหลอดนะฮะเจ้าแม่มวยผมแต่ร้านของพีเตอร์อยู่ฝั่งโรงแรมรัตนโกสินทร์ให้สังเกตริมคลองหลอดฮะให้เดินเลาะเลาะริมคลองหลอดไปฮะ จากทางเข้าก็ประมาณห้าสิบเมตรนะฮะ
โอ้ก็ไม่ไกลแล้ว
ฮะอยู่
โรงแรมนั้นใครๆก็รู้จัก
ฮะอยู่ใกล้ๆยิ่งใกล้ๆกับสเต็ปพระแก้ว
อ่าที่สำคัญร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
นะฮะ เปิดหนึ่งทุ่มถึงตีสองนะฮะตี
หนึ่งทุ่มถึงตีสอง
ฮะ
โอ้โหยาวนานเหมือนกันนะ
ฮะ
แล้วแฟนๆลูกค้าที่ไปตัดผมเนี่ยเขาเนี่ยมีบ้างไหมที่บอกว่าพี่ปีเตอร์ครับ ผมเนี่ยอยากจะตัดอย่างนู้นตัดอย่างนี้เสร็จแล้วพี่ปีเตอร์ทำทรงที่เขาอยากจะได้เนี่ยทำไม่ได้มีบ้างไหม
ส่วนมากก็ จะอยู่ที่เส้นผมมากกว่านะฮะบางทีเขาจะเอาทรงณเดชน์ทรงบอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเข้ามาแบบฟูนะฮะ เราก็สามารถทำให้เขาคล้ายๆนะฮะมันจะเจาะจงเป๊ะเลยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เรียกว่าทรงผมอาจจะคล้ายแต่ใบหน้านี่ต้องถามคุณแม่คุณพ่อให้มา
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละครับอยากจะให้พี่ปีเตอร์เนี่ยบอกเบอร์โทรศัพท์ดีกว่าเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะสอบถามเรื่องราวต่างๆนะครับติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับผม
ก็เบอร์พี่ปีเตอร์ถ้าใครอยากจะศึกษาเรื่องการเปิดร้านเหมือนพี่ปีเตอร์หรือว่าอยากจะเรียนทำผมอะไรพี่ปีเตอร์ก็แนะนำให้ได้ก็ เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า ห้า หก เก้า เก้าฮะเบอร์โดยตรงของพี่ปีเตอร์เลย
อ่าสามารถโทรไปปรึกษาได้นะครับ
ไม่งั้นก็ไปที่ร้านก็ได้นะฮะ
ครับผมก็หนึ่งทุ่มถึงตีสองใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะ
เอาละครับพี่ปีเตอร์ครับวันนี้รู้จักแนวทางชีวิตของพี่พอสมควรแล้วนะครับผมว่าพี่ปีเตอร์เนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งมี character และก็มีสไตล์คนหนึ่งในประเทศไทยเลยนะ
ฮะ
แต่อยากให้พี่เนี่ยพูดถึงแนวคิดในการดำรงชีวิตและก็การใช้ชีวิตของพี่ปีเตอร์เผื่อท่านผู้ชมจะได้เอารูปแบบของพี่ไปใช้ในชีวิตของเขาบ้างครับพี่
พี่ก็จะทำตัดผมเอื้ออาทรหกสิบบาทนี้ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็พี่จะมีแบบมีความรู้สึกมีความสุขที่เรามอบให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่มีรายได้น้อย
ครับ
ถ้าเรามอบมอบตรงนี้ให้เขาเราไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนอะไรนะฮะเราให้เขาดูดีแล้วดูดูสง่าเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหมฮะเรามอบสิ่งดีๆให้เขาแล้วให้ ให้ให้ให้ทุกอย่างที่ตัวเองมีความรู้สึกว่าจริงใจกับลูกค้านะฮะ
อืม
ถึงว่าเราตัดผมไปเห็นลูกค้าแบบ ผมออกมาไม่ดีด้านหลังเราก็ต้องเรียกเขากลับมาเช็ครายละเอียดใหม่ตรงนั้นมันมีความสุขคือความจริงใจให้ก็คือมันเป็นมันเป็นความรู้สึกของเราที่เราให้
ครับ อืม ครับ
เรามอบตรงนั้นถ้าคุณมีแต่ให้แล้วไม่หวังสิ่งตอบแทนชีวิตคุณก็จะมีความสุขที่สุดในโลกเลยฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเชื่อหรือยังว่า Car-ractor คนมีสไตล์ประจำสัปดาห์นี้ของเรานี่นะครับเขาเป็นคนมีสไตล์จริงๆครับที่สำคัญครับพี่ปีเตอร์บอกว่าชีวิตของพี่ปีเตอร์เงินสำคัญแต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดการให้ต่างหากครับเป็นความสุขซึ่งพี่ปีเตอร์อยากจะมอบให้แก่คนซึ่งอาจจะ
ฮะ
มีรายได้น้อยขอให้มีความสุขจากพี่ปีเตอร์จากการตัดผมเอื้ออาทรท่านผู้ชมเลียนแบบได้นะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่ปีเตอร์มากนะครับที่สละเวลามีค่ามาเล่าเรื่องราวของพี่ปีเตอร์ให้แก่ท่านผู้ชมในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ฮะ ฮะ สวัสดีฮะสวัสดีทุกคน
ตลอดระยะเวลาพูดคุยกับพี่ปีเตอร์แฮร์สไตล์จากร้านตัดผมเอื้ออาทรนะครับเฮียซ้งเล่งหงบอกได้เลยว่าตัวเขาเองนี่นะครับเขาก็ไม่ทราบว่าสิ่งที่เกิดกับชีวิตเขากับร้านตัดผมเอื้ออาทรมาหาเขาเวลาไหนครับแต่โอกาสครับสร้างให้เขากลับมาเป็นช่างตัดผมที่มีไอเดียซึ่งบรรเจิดสุดๆครับทำให้วันนี้ร้านตัดผมเอื้ออาทรซึ่งเกิดขึ้นในยุคที่บ้านเราเกิดน้ำท่วมวิกฤตกลายเป็นโอกาสครับทุกวันนี้ครับเฮียซ้งเล่งหงอยากให้สังคมไทยเป็นเหมือนพี่ปีเตอร์ครับนั่นก็คือเขาเป็นคนชอบให้ครับเพราะว่าอะไรครับการให้จะทำให้คุณมีความสุขอย่างหาที่อื่นไม่ได้แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเมื่อคุณให้แล้วคุณจะได้รับความสุขที่หาที่ไหนก็ไม่ได้เช่นกันครับ